สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพาทุกคนมาชมรถแคปใส่คอก และตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นคันแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ลงที่โชว์รูมแล้วแต่งแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถแคปเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดก็คือตัวอัลต้าราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน แต่งอะไรไปบ้างแล้วหล่อขนาดไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะมาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็รถคันนี้เนาะสีดำเนาะราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน ย้ำกันอีกรอบนะคะ แต่ถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น นะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งอะไรบ้าง แล้วจะบอกว่าแต่งหล่อมากแต่งจัดเต็มมากนะคะ เพราะว่าเป็นคันแรกของประเทศก็ว่าได้ที่เป็นแคปที่ยกสูงของ All-New TRITON ของเรานะคะ ที่มีการแต่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันด้านหน้า โลโก้นี้นะคะสามารถเลือกสีได้ อันนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นสีแดง แล้วก็จะมีสีให้เลือกอีกก็คือสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีดำนะคะอ่ะมาต่อกันที่ด้านหน้าเลย ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกตัวสเกิร์ตนะคะ เป็นของ Sport Rider M นะคะ ซึ่งสเกิร์ตหน้าตัวนี้นะคะ จะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบแบบไหนอ่ะถ้าตัวนี้ก็คือมันจะตัดกันกับสีตัวรถนะคะ ซึ่งมันจะมีสีแดงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเราใส่ครอบคิ้วตัว C นะคะ ซึ่งเป็นสีดำด้านและตัว ไฟข้อไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ ใส่ให้มันเข้ากันแล้วมีตัวหนังสือไททันสีแดงแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันรับกันกับการแต่งที่ตัดดำแดงนะคะ อ่าโอเค มาดูด้านข้างกันต่อค่ะ คราวนี้นะคะ คิ้วล้อของเรานะคะ ก็จะใส่เป็นสไตล์ดำด้าน แล้วก็มีหมุดประมาณนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยอ่ะตัวโชว์ของเราก็คือตัวนี้ อ่ะที่ทุกคนสงสัยนะคะว่าเราใส่ร้อยยี่สิบจะใส่ได้หรือเปล่าจะต้องยกไหมลูกค้าไม่อยากยกนะคะลูกอ่าตัวนี้น้องก็เลยจัดให้เป็นร้อยยี่สิบนะคะ Oasis ตัดสีแดงนะคะแดงดำแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้เวลาโดนแสงมันจะออกแดงๆด้วยอ่ะให้มองดีๆนะคะมันจะออกสีแดงๆด้วยสังเกตไหมอ่านี่โดนแสงแดดแล้วค่ะตัวนี้นะคะเราใส่คู่กันกับยางวินฟอร์สนะคะเป็นยาง เอ ที สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบนะคะก็จะหล่อๆแบบนี้เลยตัวนี้ก็ไม่ต้องยกและก็ไม่ติดนะคะอ่ามาดูต่อกันที่ด้านข้างนะคะตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวอัลต้าซึ่งมันจะมีกล้องให้เรารอบรอบคันเลยนะคะนี่มีกล้องตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะอ่าอันนี้นะคะก็มาดูกันที่กันศาสตร์นะคะแล้วก็ฟิล์มฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันให้สิบปีนะคะแล้วก็เราติดเพิ่มเติมตัวนี้ให้ก็คือของแท้ศูนย์นะคะเป็นคาร์บอนอ่าตรงเสากลางแบบนี้นะคะและเบ้ามือเบ้ามือแท้ของมิซูนะคะก็จะเป็นลายคาร์บอนแบบเดียวกันนะคะแบบนี้เลยค่ะอ่ะบันไดข้างของเรานะคะติดรถมาก็จะมีสีตัดเป็นบอลเงินแบบนี้นะคะอ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะตัวนี้เนี่ยสุดสุดสุดมากแล้วจะบอกว่าตัวนี้เป็นคันแรกที่ติดแคปเลยก็ว่าได้นะคะของอ่าคอกเหล็กตัวตัวออฟโรดตัวนี้ตัวตัวดังของ ที ดับเบิลยู ไอ เลยนะคะสวยงามมากนะคะก็จะมีตัวหนังสือด้านข้างแล้วก็เป็นแผงรังผึ้งเหล็กแบบนี้นะคะ ที ดับเบิลยู ไอ สีแดงแบบนี้เลยอ่ะสวยงามไหมคะคอกของเราอ่ะแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันอ่ะที่เป็นตัวหนังสือไททันแบบนี้นะคะอ่ะพาชมความหล่อรอบๆกันมีครอบไฟหน้าแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือครอบไฟท้ายนะคะครอบไฟท้ายของเราก็จะมีการตัดแดงแบบนี้เช่นเดียวกันอ่าดูด้านหลังนะคะคัดท้ายของเรานะคะข้อของเราคัดท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีคำว่า ที ดับเบิลยู ไอ นะคะตัวนี้มันสามารถปรับได้นะคะมันก็เลยจะมีตัวสวมอยู่ตรงกลางแบบนี้อ่ามาดูด้านหลังนะคะอย่างที่บอกเน้นกันอีกรอบว่าตัวนี้คือตัว Ultra ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังอีกแล้วก็สามารถล็อกฝาท้ายได้นะคะถ้าเราไม่อยากให้ใครเปิดปิดฝาท้ายของเรานะคะแล้วก็ด้านหลังสังเกตไหมคะว่าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะคะกันชนท้ายเดิมของเราจะเป็นสีนี้นะคะถ้าเป็นตัวท็อปอ่ามาค่ะชมความหล่อกันเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่าเรียกว่าเป็นคันแรกของประเทศก็ได้นะคะที่แต่งแบบนี้เพราะว่ามันเพิ่งมีลงโชว์รูมเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วนะคะตัวนี้คือตัว Mega Cab Plus สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะซึ่งตัวนี้ราคาถ้าเป็นเกียร์ออโต้ของเราราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทถ้าเป็นสีขาวอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะอัลต้าก็คือท็อปที่สุดแล้วนะคะอ่ะมีตัวไหนที่เรายังขาดกันบ้างเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ลืมบอกว่าลืมให้ดูเซ็นเซอร์ด้านหน้าของเราก็มีสี่จุดนะคะเพราะว่าเขาคือตัวท็อป อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ด้วย อืม และกล้องที่น้องบอกว่ากล้องมีรอบคันก็คือถ้ากล้องด้านหน้าก็จะเป็นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งไปดู blind spot กัน เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนเลนนะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนติดๆถ้าแบบว่าสมมติว่าเราจะเลี้ยวเราจะเปลี่ยนเลนมาทางซ้าย แล้วมีรถอยู่ด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีการมีสัญญาณเตือนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสายกระบะนะคะ แต่ว่ามีผู้โดยสารตอนหลังด้วยก็คือแนะนำเป็นตัวแคปแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่งออฟโรดได้นะคะ หรือจะแต่งหล่อแบบด้านหน้านี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นการผสมผสานนะคะ ลูกค้าจะเอาไปใช้ที่สวนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็เดี๋ยวคันนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นต้นแบบของการแต่งแคปออฟโรดก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่จัดเต็มเท่าไหร่ ก็ถ้าใครอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบไหนก็สามารถคุยกับน้องได้เลยนะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะก็ฝากไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บางพลีนะคะ สมุทรปราการ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าเจอกันที่ไหนจังหวัดอะไรเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ